สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอกสั่งปากเป็ด Better Life in Japan ค่ะ วันนี้อกจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมบรรยากาศของชูเซนจิในตอนกลางคืนค่ะ ซึ่งจากเรียวกังนะคะยูเมกุริโนยาโดะนะคะ ที่อกได้ลงคลิปไปในคลิปที่แล้ว สามารถเดินไปชูเซนจิโดยใช้เวลาเพียงแค่ แปด นาทีเท่านั้นค่ะ อันนี้นะคะเราก็ ออกมาเดินรอบๆโรงแรม คือเปลี่ยนแผน ตอนแรกว่าจะ ไป ดู light up ใบไม้เปลี่ยนสี แต่ว่าเท่าที่ ไปเมื่อกลางวันมาที่หนึ่งแล้ว
すげえ。
ใบไม้ไม่เปลี่ยนสี
こっち捕まってる旅館だ。
อืม これ明日いいかもこの辺
うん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 。そうだね。
もう赤いไม่ค่อยไม่เห็นกล้องมันไม่เห็น เลยจะเดินดูนะคะ ตัวนี้เป็น Shuzenji เป็นอิสึนะคะ ก็จะมี วัด มีวัดใช่ไหมโอเตระมอรุ
ある。
แต่แล้วก็มีออนเซ็น เราก็เลยเปลี่ยนแผน
旅館に橋がかかってる。すごい。
すごい
すげえ。
พี่โอบอกว่าที่นี่แพงมากนะคะ
福屋旅館ってすごい。お肉屋さんだけど、売ってるのはお肉じゃない。
อุ๊ย
おい、気をつけて。ちゃんちゃん来る。怖いそうよ。
いいえ。
これは違う。ラウンジスナック。
ช่วงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ระหว่างทางที่เดินไปชูเซนจิค่ะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็ผ่านจินจะค่ะ หรือว่าศาลเจ้านะคะ ซึ่งเห็นไฟยังเปิดอยู่นะคะ แล้วก็มีไฟสีแดงตามทางเดิน ดูน่าเข้าไปมากค่ะ เราก็เลยเข้าไปเดินถ่ายรูปค่ะ ในคลิปนี้ส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นรูปถ่ายซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าถ่ายในตอนกลางคืนนะคะ กล้องวิดีโอถ่ายไม่ค่อยเห็นค่ะ นี่เราเดินมาเจอศาลเจ้า สำหรับบรรยากาศของศาลเจ้าในตอนกลางคืนก็ดูมีเสน่ห์มีมนต์ขลังมากค่ะ จากศาลเจ้าฮิเอดะนะคะ เราก็จะมองเห็นสะพานสีแดง ซึ่งถ้าถึงสะพานสีแดงตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นโซนของชูเซนจิค่ะ และโซนนี้นะคะก็เป็นวัดชูเซนจิ ซึ่งไม่ได้เปิดให้เข้าในตอนกลางคืนค่ะ ส่วนโดมที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็เป็นบริเวณที่แช่เท้านะคะ เป็นออนเซ็นสำหรับแช่เท้าค่ะ สามารถเข้าไปใช้ได้ค่ะ จากจุดที่ถ่ายรูปเมื่อสักครู่นะคะ ซึ่งถ่ายจากกลางสะพานสีแดงนะคะ เดินมาทางซ้าย เราก็จะเจอออนเซ็นสำหรับแช่เท้าอีกหนึ่งจุดค่ะ และเมื่อเราเดินลึกเข้าไปนะคะ จากบริเวณหน้าวัดชูเซนจิบริเวณจุดแช่เท้านะคะ เดินลึกเข้าไปอีกนิดนึงจะเจอป่าไผ่ค่ะ ซึ่งในเวลากลางคืนนะคะ ก็ให้บรรยากาศที่สวยงามมากเลยค่ะ ไม่ต้องไปถึงเกียวโตเราก็มีป่าไผ่นะคะ ให้ทุกคนได้ถ่ายรูปในจังหวัดชิซูโอกะที่เมืองอิซุนี้ค่ะ จากป่าไผ่เมื่อเดินย้อนกลับมาอีกทางด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเจอที่แช่เท้าค่ะ ตรงใกล้ๆซุ้มนะคะ ที่แช่เท้าที่อยู่ตรงกลางแม่น้ำค่ะ ซึ่งนับรวมๆแล้วนะคะ ในชูเซนจิก็จะมีบ่อที่ให้แช่เท้าฟรีนะคะ ถึง สาม จุดค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนของชูเซนจิและบริเวณโดยรอบ อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้อกด้วยค่ะ